เออนี่มันอะไรอะหมากฝรั่งเหรอ อืมอืมอืมอ๋อ
เฮ้ย กูแดกด้วยดิ
ไม่ให้เอ้าสวัสดีครับ ผมคือทอนผมคือเด็กเนิร์ดของโรงเรียน ROV ผมสอบติดห้องหนึ่งตลอดแหละ ไม่ใช่ว่าผมอ่านหนังสือเยอะนะ แต่คือหลอกเกินไปจนครูคุมสอบยอมให้ได้ที่หนึ่งอะเก๊กสักหน่อย โดยผมนั้นจะมีลูกกระสุนอยู่ สาม สี คือโลหะ อโลหะ และกึ่งโลหะสำหรับกระสุนสีฟ้าคือโลหะ ซึ่งมี อี เอ็ม ต่ำพร้อมที่จะเสียอิเล็กตรอนไปทุกเมื่อทำให้เวลายิงออกไปมันจะกระจายนั่นเอง ส่วนสีม่วงนั่นคือสารประเภทอโลหะ ซึ่งเป็นสารที่ชอบดึงดูดอิเล็กตรอนของอะตอมอื่น และเมื่อดึงดูดมาแบบนี้ทำให้แรง damage มันถึงได้แรงที่สุดในสารทั้งหมดนั่นเอง นอกมาก็คือสารกึ่งโลหะ ซึ่งนั่นก็คือกระสุนสีเหลืองตรงกลางนั่นเอง เป็นสารที่เป็นฉนวนไฟฟ้าและก็ไม่เป็นฉนวนไฟฟ้าได้ในเวลาเดียวกันทำให้เกิด stun ได้ ซึ่งถามว่าเกี่ยวอะไร อันนี้ผมก็ยังไม่สามารถรู้ได้เช่นกัน แต่เอาจริงๆผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาของไอน์สไตน์มาก่อนนั่นแหละ ส่วน ulti ของผมคือการยิงแลนทานอยด์กับแอคทินอยด์ออกไป ซึ่งเป็นสารโลหะชนิดหนึ่ง อย่างเช่นพลูโตเนียม ซึ่งยิงทีมีตาย ถึงกับได้บินไปดาวพลูโตกันเลยทีเดียว
พูดอะไรของหนูนายหนุ่มไปพลูโตเหรอออกไปด้วยสิ
ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องสารประกอบกัน โดยสารประกอบของตารางธาตุต่างๆนั้นแบ่งออกเป็นไอออนิกและโควาเลนต์ ซึ่งไอออนิกก็คือโลหะผสมกับอโลหะ แต่โควาเลนต์คือต่างคนต่างใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน นั่นก็คืออโลหะกับอโลหะนั่นเอง
เออใจเย็นนะยามผมมีพลาสติกไซเซอร์นะ มันช่วยในการวาดรูปมันเป็นอย่างนี้อย่างข้างเว้ยบางอันนะ
เอาอลูมิเนียมอลูมินายไปเดี๋ยว
แล้วก็ตามด้วยเนปจูเนียม จะวิ่งให้ได้แบบนี้มันต้องมีแคลเซียม
กูว่ามึงไม่เนื้อแต่มึงบ้าแหละ
เอาหยานมาแล้วเหรอ โอ้โหทำไมพู่กันมันติดหนึบเชียวแสดงว่าใช้พลาสติกไซเฟอร์มาแล้วใช่ไหม กูแค่เอาไปจุ่มยางไม้เฉยๆ
ส่งระเบิดอาร์กอนใส่มันไปอิกกี้
อย่างนั้นแหละดีมากจำไว้นะนีออน อาร์กอน และฮีเลียม เป็นสารที่มีอิเล็กตรอนอิ่มตัวแล้วนั่นก็คือแปดอิเล็กตรอนนั่นเองทำให้สามารถสร้างขึ้นมาเป็นสารเดี่ยวๆได้เลย เหมือนกับการปล่อยให้อิกกี้ตายคนเดียวโดดเดี่ยวหัวใจ ขอโทษนะอิกกี้คือฉันไม่รู้จักวิธีการใช้ออกซิโตซินนะ
กูเป็นผู้ชายอีดอก
อ้าวโยนระเบิดอาร์กอนไปไหนแล้วนั่น ลิกเตอร์กินเต่าเหม็นมาก
อะไรเขาเรียกว่ากลิ่นตัวต่างหาก
นี่มึงไขมันเยอะหรือไงวะเนี่ยกินเต่าเนี่ยเกิดจากการที่ไขมันอะออกมาจากรูขุมขนนะซึ่งแน่นอนว่ามึงแดกเบียร์เยอะไอลิกเตอร์มันทำให้กลิ่นแรงเป็นพิเศษเลยนะเดี๋ยวมึงเจอเฟอร์เมียมโอ้โหเกือบตายทั้งนั้นกูได้แต่แอซิดไอชิบหายฟิกเกอร์ก็ไม่มีแล้วกูจะฆ่าไปเอ้ยเอาเอาเอาลิกเตอร์ทำไมมันไม่ขับไขมันออกวะเนี่ยกูบอกให้มึงใช้สบู่เอสเอสโซแล้วเออ
เออจะบอกว่า skill หนึ่งทอเนี่ยมันไม่ลด cooldown ให้นะมันยังแปดวิเหมือนเดิมเลย
ว่าไงไบโอเป็นแค่ลีดอยู่สู้กับฟลูออไรด์ลูกตะกั่วมันสู้ยาสีฟันไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะฟลูออไรด์ยาสีฟันเหรอไอชิบหายแล้วกูสู้ไม่ได้ไปด้วยเอาละลิกเตอร์คราวนี้กูมีโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แล้วเลยพูดง่ายๆคือโซดาไฟเอาไว้ระงับกลิ่นเต่าของมึงนั่นเองนะโอ้โหมึงก็หนีอย่างหมามึงอาบน้ำให้มึงเนี่ยโอ้ยโตโลมันจัดการลูกมึงทีลูกมึงโคตรถึกเลยไอ้สัตว์ตีเป็นชาติยังตีไม่ตายเฮ้ยพ่อมึงอยู่ไหนเนี่ยเออ โอ้เด็กศิลป์มึงจะสู้เด็กวิทย์คณิตอย่างกูได้ยังไงฮะหยาน
เออมึงว่าไงนะ
หยานเรารู้เราอยู่คนละคณะกันแต่มึงไม่ต้องมาฆ่ากูก็ได้เออโตโลมาช่วยตีลูกมึงหน่อยดิใช้กำลังเลยก็ได้เพราะลูกมึงเป็นเด็กมือบอลตกป้อมกูหมดแล้ว
เฮ้ยลูกป้าสอนให้ลูกเป็นคนดีแล้วทำไมไม่ไล่ใช้กำลังกับคนอื่นแบบนี้เลยล่ะ
ตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอน
ไม่ใช่ว่าทำทรงฉลาดแต่กระดาษคำตอบอยู่ในมือ